หมอปลาร่วมด้วยช่วยอีก ห้าหมื่น ถ้าจับคนร้ายตัวจริงได้จริงๆ จากกรณีที่สารวัตรแรมโบ้แนะนำให้ลุงพลเจียดเงินรายได้ส่วนตัวเป็นรางวัลนำจับคนร้ายในคดีน้องชมพู่นั้น ลุงพลได้ประกาศผ่านสื่อแล้วว่าจะจ่ายให้จริง หนึ่งแสน บาท ถ้าจับคนร้ายตัวจริงได้ พร้อมทั้งเอ่ยปากเชิญผู้ใจบุญ หากใครจะร่วมสมทบทุนเพื่อให้ยอดเงินนำจับสูงกว่านี้ ตนเองก็ยินดี ขอแค่ให้จับคนร้ายตัวจริงได้ก็พอ ทางด้านสารวัตรแรมโบ้ได้ออกมาพูดว่า สารวัตรแรมโบ้ก็จะช่วยสมทบด้วยอีก สองหมื่น บาท ซึ่งยอดเงินรางวัลนำจับขณะนี้สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ล่าสุด หมอปลามือปราบสัมภเวสี ซึ่งเป็นคนที่อยู่เคียงข้างลุงพลกับป้าแตนมาโดยตลอด ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเพจ หมอปลาช่วยด้วย ว่า ต้องขอขอบคุณสารวัตรแรมโบ้ที่ออกมาแนะนำให้ลุงพลเป็นหัวเรือตั้งรางวัลนำจับคนร้าย ซึ่งตนเองและครอบครัวจะร่วมด้วยช่วยสมทบไปอีก ห้าหมื่น บาท หากจับได้จริง ซึ่งยอดขนาดนี้จะเป็นเงินสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ก่อนอื่นผมขอว่าอยากให้เจ้าหน้าที่มีมาตรฐานในการทำงานเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะที่เรารู้กันมาว่าที่ผ่านมานั้นเป็นแบบสองมาตรฐาน ตอนที่มาบ้านลุงพลเหมือนบ้านลุงพลกำลังไฟไหม้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แต่กับอีกฝ่ายเหมือนเจ้าหน้าที่ไปขอเขาเช่าพื้นที่จัดงาน ซึ่งอารมณ์มันคนละอย่าง คือขณะนี้คดีก็กินเวลามากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว แต่ความคืบหน้ายังไม่ชัดเจน โดยทางหมอปลาได้ตั้งข้อสังเกตจากเพจหนึ่งที่มีชาวเน็ตได้ตั้งข้อสังเกตไว้ มีดังนี้ วิเคราะห์ตามหลักจิตวิทยา หนึ่ง คนร้ายที่เรียกร้องขอให้เก็บศพ เพื่อไว้พิสูจน์จนกว่าจะหาคนร้ายได้ สอง คนร้ายที่ขอร้องให้ผบตรช่วยตามหาคนร้าย สาม คนร้ายที่กล้าปักธูปกลับหัว เพื่อให้ผลร้ายนั้นย้อนกลับเข้าหาตัว ให้เร็วไวขึ้น สี่ คนร้ายที่จ่ายเงินแสน เพื่อเป็นรางวัลให้คนมาจับตัวเองเร็วๆ ห้า คนร้ายที่ไม่บอกให้สงสัยใคร เพื่อความผิดจะได้พ้นตัวเอง ถามจริงๆนะ คนร้ายคนนี้คือคนร้ายตัวจริงหรอ ถ้าใช่ คนร้ายคนนี้น่าจะโง่และบ้ามากๆ คุณผู้ฟังคิดว่าใช่ไหมล่ะ พิจารณาจากหลายๆอย่าง คนร้ายอะไรจะช่วยทุกอย่างขนาดนี้ ไม่บ้าก็คงโง่สุดๆ คิดสิ คิด ถ้าคนร้ายคิดได้แบบนี้ ควายยังต้องยอม ผมคิดว่าคนในพื้นที่ต้องรู้อยู่แล้วว่าคนร้ายตัวจริงเป็นใคร แต่ไม่ยอมออกมาพูดกันเอง ไม่รู้ว่ากลัวอะไร พยายามที่จะเล่นไทม์ไลน์ลุงพลให้ได้ ถามแล้วถามอีก เรื่องลุงพลไปรับพระกี่โมง ทำไมไม่ไปเช็คฝ่ายโน้นบ้าง เรื่องไทม์ไลน์ หรืออาจไปแล้ว แต่ไม่เปิดเผยข้อมูลหรือยังไง เข้าใจว่า ตอนนี้คุณยังไม่ได้กล่าวหาลุงพลว่าเป็นคนร้าย แต่พฤติกรรมที่คุณกำลังทำกับลุงพลนั้น ยิ่งกว่าผู้ต้องสงสัยอีก คนอื่นคุณไม่เห็นไปจี้เขา แบบที่ทำกับลุงพลเลย ตอนนี้ที่ผมออกมาขอบคุณสารวัตรแรมโบ้ที่ออกมาตั้งรางวัลนำจับนั้น เพราะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครมันเป็นคนร้ายตัวจริงที่ทำน้องกันแน่ แต่ลองคิดดูสิครับ ตั้งแต่น้องหาย พฤติกรรมของลุงพลกับอีกฝ่ายที่กระทำกันมา มันใช่หรอ พอผมออกมาปกป้องลุงพล ก็ออกมาแอนตี้ผมกัน ทั้งๆที่ลุงพลไม่เคยกล่าวหาพวกคุณเลย พอลุงพลสงสัยกลับบ้าง พวกคุณกลับไม่พอใจ สำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามารับรู้เรื่องราวในคดีน้องชมพู่นี้ ขอให้ไปหาดูตั้งแต่แรกๆ จะเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ใช่เห็นใครเขาคอมเมนต์ ก็รีบเข้ามาคอมเมนต์บ้าง โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องราวตั้งแต่แรกๆ อย่างเช่น ลุงไม่ใช่ดารา ทำไมมีงาน มีเงินบริจาค ซึ่งจริงๆแล้ว ลุงพลไม่เคยขอใครเลย คนที่ให้ เขาให้เพราะความสงสารลุง ใครจะบอกให้ลุงพลทำอะไร ลุงทำหมด ใครจะบอกให้ลุงไปไหน ลุงไปหมด ผิดกับอีกด้าน ขออะไรก็ไม่ได้ พูดไม่ได้ สัมภาษณ์ไม่ได้ ไม่ให้คนนี้ออกไปพูด อย่าพูดนะ เอ็งอย่าพูดอะไรนะ มันใช่เหรอครับ ที่ผมออกมาเล่านิทานตั้งแต่แรก เจ้าหน้าที่ได้ไปถามร่างทรงคนนั้นหรือยัง เขารู้หมดนะ รู้หมดทุกอย่าง วันนี้ผมขอแค่ให้เจ้าหน้าที่ทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันหน่อยครับ ผมยืนยัน ผมให้แน่นอน อีก ห้าหมื่น บาท ถ้าจับคนร้ายตัวจริงได้ ฝากไว้ให้คิด คนที่รู้ความจริงออกมาพูดได้แล้ว หนึ่งร้อยกว่าวันแล้ว ขอเถอะครับ หมอปลา มือปราบสัมภเวสี ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ หมอปลาช่วยด้วยค่ะ